หน่อยนะครับ จับปูดำขยำปูนา
จับปูมาคว้าปูทะเลหนุกจริงเออ
นี่ รู้อายุเลยนะฮะ เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะร้องเพลงนี้ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่ารุ่นเดียวกันเนี่ยจะต่อได้ทันทีนะครับ
หือ
พาคุณผู้ชมนะครับไปดูวิธีการสร้างรายได้ที่
เออ
ครับ
จังหวัดพิษณุโลกกันหน่อยนะครับ เขาเพาะพันธุ์แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ปูนาสร้างรายได้เสริมครับคุณผู้ชมจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันหน่อยครับ
นี่
จับปูดำขยำปูนานะครับ ไม่มีใครตอบผมแล้วนะฮะ
จับปูม้าความปูทะเลรู้ไวไง
<laughs> รู้ไวจริงๆ
เงียบๆดีกว่า
คุณธนเทพคำมีครับเป็นพนักงานบริษัทเอกชนที่พิษณุโลกเขาปิ๊งไอเดีย ปรับพื้นที่ไม่กี่ตารางเมตร ริมที่บริเวณบ้านนะครับ มาทำเป็นพื้นที่เลี้ยงปูนาน้ำใส หารายได้พิเศษเอาไว้ใช้จ่ายช่วงโควิด สิบเก้า ในครอบครัว โดยเลี้ยงแบบบ่ออินทรีย์ ลดเวลาการดูแล ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยเหมือนกับบ่อซีเมนต์เนื่องจากคุณธนเทพเองเขาต้องใช้เวลาหลังจากที่ทำงานประจำหรือเวลาว่างในช่วงวันหยุดในการดูแลเท่านั้น เวลาไม่มากแต่อยากมีรายได้เสริมนะครับ ตอบโจทย์ ซึ่งนอกจากแบบบ่ออินทรีย์แล้ว ก็ยังใช้การเลี้ยงในบ่อกระชังผ้าใบ และบ่อที่เป็นแบบวงบ่ออีกด้วยฮะ
อืม
คุณธนเทพเล่าให้ฟังนะครับว่าการเลี้ยงปูนานั้นเนี่ยยังคงมีความต้องการของตลาดอยู่คือตรงนี้มันถ้าเกิดใครจะเลี้ยง
ครับ
มีคนซื้อแน่นอน
ค่ะ
และยังเอาไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปอย่างอื่นได้อีกด้วยโดยคุณธนเทพครับเขาได้เริ่มเลี้ยงปูนาน้ำใสเมื่อต้นปีที่ผ่านมาในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับเพราะต้องการที่จะหารายได้หาอาชีพเสริมและด้วยข้อจำกัดที่ยังต้องทำงานประจำไปด้วยครับก็มีเวลาน้อยไง
โอ้โห ตัวใหญ่
การเลี้ยงปูนาน้ำใสนั้นก็เป็นอีกหนึ่งทางออกที่ดีสำหรับอาชีพเสริมตอนนี้เราเน้นย้ำเสมอรายการของเราเน้นย้ำเสมอนะว่าต้องหารายได้หลายๆทาง
อื
ดังนั้นทำงาน
ครับ
ม
ประจำไม่ผิดหรอกนะฮะช่วงนี้เดี๋ยวดีซะด้วยเพราะบางที่บางงานเนี่ยต้อง
ค่ะ
work from home จะได้มีเวลาทำอะไรเพิ่มเติมหรือเรียนรู้ตัวเองที่จะหาเงินเพิ่มอีกหลายทางไง
ครับ อืมแต่
ค่ะก็
ใช่ไหม
ปูตัวใหญ่มากเลยนะฮะ
ใช่ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะคะในการที่เขาเรียกว่าขยายพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะคนก็สามารถที่จะซื้อไปใช้ต่อได้ซื้อไปเพาะเลี้ยงต่อได้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะในการสร้างอาชีพนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ปูกับปลานี่มันอยู่กันได้ไหม
อืม
เพราะเมื่อกี้นี้บ้านพี่ปูเป้คือมีบ่อเลี้ยงปลาดุกแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ถ้าทำบ่อปูอีกสักบ่อหนึ่ง
อีกสักนิดหนึ่งเนาะ
หรือว่าเลี้ยงร่วมกันมันน่าจะอยู่ด้วยกันได้
เออ
ใครบอกพี่ปูเป้จะเลี้ยงปลาดุก
ไหม เอาเมื่อกี้ไง
เขาจะเลี้ยงแซลมอน
เอาเหรอฮะ
อืม
เมื่อกี้ยังบอกว่าคุณจะไปเป็นพนักงานที่บ้านพี่ปูเป้อยู่เลยอ่ะ
โอ้ดิฉันเลี้ยงทุกอย่างเลยค่ะคุณผู้ชมอืม <chuckles>
<laughs> เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เออนะครับอ่ะก็ดีนะผมว่าแล้วก็เมนูเนี่ยคุณเชื้อสารคุณลองบอกซิเมนูที่ได้จากปูนาเนี่ย
เออถ้าเป็นบ้านผมก็ต้องน้ำปูไง
มันเป็นอะไร อ่าอ่าอันนี้ที่ทำนี่คือเขาตำมันทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ไหมเป็นน้ำปู ใช่ก็ต้องเอาปูไปตำแล้วก็เอาน้ำที่ได้เนี่ยเอามาเคี่ยว
อืม คั้นออกมา
เขาเรียกว่าน้ำปูไหม
เคี่ยวเคี่ยว เออน้ำปูแต่แบบพูดแบบภาษากลางไงฮะ
น้ำปู เนาะ
น้ำปูไง
น้ำปู
เออแต่แถวบ้านก็ต้องเรียกน้ำปูน่ะ
อืม น้ำปู
ทำเป็นส้มตำปูนี้เขาไปตำส้มตำไหมคุณ
เออ เอาปูนาไงเอาไปทำเป็นแบบปูดองใช่ไหมแล้วก็ใส่ส้มตำก็อร่อยตำปู
อ่า เออนะแต่มันตัวใหญ่ดี
เนี่ย ครับ
นะครับหรือมันมันน่าจะอร่อยเนาะ
อืม
นี่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไงเขาเอาไปเลี้ยงเพื่อ
อ่า
อ่าไปทำต่อ
ที่จะให้แบบมีลูกปูออกมาแล้วก็เป็นเป็นปูที่เอาไปขายได้
อืมค่ะ
อ่านะครับอ่ะเป็นเรื่องของการประกอบอาชีพหางานเสริมนะครับ
ครับ
ดังนั้นคุณผู้ชมลองไปหาดูว่าเราชื่นชอบอะไร เรียนก่อนคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปลงทุนเรียนรู้ก่อนว่าเราชอบจริงหรือไม่ และถ้าทำเราจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับงั้นเงินจะได้ไม่จมนะฮะอ่ะอีกหนึ่งเรื่องราวครับพาไปดูความสวยงามของศิลปะ
ค่ะ